มัน
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเดินทาง
ก็งามไปงามมัน
ขึ้น
ดีแหละปลาแดงแล้วมาได้เศร้าบ่ยาย
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดสด เทศบาล
ปลาแดงแล้วมาแต่เศร้า
โขงเจียมนะครับ
ปกติเราสวยเราจังมา
เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางขึ้นกันนะครับ ถ้าถึงแยกนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป ช่องเม็กนะครับ ไปเขื่อนปากมูลไปช่องเม็กถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปผาแต้มศรีเมืองใหม่นะครับ โพไซเขมราชนะครับ
ไอ้ขวัญมันไหวอยู่ดอกยายขวัญไหวอยู่จ้า
แต่แต่ยายนี่
ข้างหน้าก็เป็น สะพานทางขึ้นวัดนะครับ ช่วงตักบาตร
ซื้อปลาเขาด้วยไหมล่ะป้า
เทโวจะสวยงามมากนะครับ
เหรอ
ปลาหมด
บัวข้าวงอนใส่ป้า
อ๋ออีกเจ้าหนึ่งเนาะ
ทางซ้ายมือก็เป็นเทศบาลตำบลบ้านด่านโขงเจียมนะครับ
อร่อยมันก็ขายหมดแล้วนี่
ขวามือก็คือครัวโขงเจียมนะครับเลี้ยวลงไปในซอยนะครับ
เอาเหรอ
บรรยากาศดีมากอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็มีแพอารยานะครับผม
โอ้หลินอย่าพูดเลยถ้ามีข้าวเหนียวอ่ะตอนนี้สามชั้นก็สามชั้นเถอะ
แล้วก็ครัวริมโขงนะครับ อาหารอร่อยนะครับ แนะนำแล้วก็เจ้าของร้านดูแลคนขับดีมากเลยนะครับ
บอกว่า
มีข้าวให้คนขับรถทานด้วยนะครับเผื่อสมาชิกรถตู้เรา พาลูกทัวร์เดินทางมานะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดปลานะครับ ตลาดปลาของสดนะครับ แล้วก็เป็นร้าน พวกเครื่องดื่มทั้งหลายนะครับ
เขื่อนฟัง ลงกันไปเล่นน้ำอยู่แต่ว่า มันขี่ไปไกลเนาะ
อันนี้หอพักนะครับสี่ร้อยนะครับผม
แต่อยากแต่ว่าทางไปทางโดมนี่เล่นทางโดมนี่ก็มันแคบ ทางโดมก็ม่วนเออ ลงแห่เล่นน้ำ
คนขับรถเขาก็ชอบมาพักที่นี่นะครับ ส่งผู้โดยสาร ข้างในเสร็จก็ออกมานอนอยู่ข้างนอกนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่โขงเจียมนะครับ
แต่ว่าแบบแบบแบบนั่งไปกินไปนั่เล่นน้ำไปนั่
ขวามือก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ผมมีพวกแจ่วบองอาหารอีสานทั้งหลายขายนะครับ
อะไรเนี่ย ยาเหรอ
อ๋อ อารมณ์
พอเราขึ้นเนินนี้เสร็จปุ๊บถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดดอนธาตุนะครับ ผมถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ
ลอง
วัดถ้ำเหวสินชัยนะครับ ถ้าเราตรงไปก็เป็นศรีเมืองใหม่นะครับ
เขาไม่ให้ข้าม
ผาแต้มนะครับ แยกกันไปได้เลยครับ หาดโขงสามพันโบกนะครับ ตาม ทางเลยนะครับ นี่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ครับไปออกพิบูลมังสาหารนะครับ จะขึ้นย้อนไปแก่งตะนะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแก่งตะนะด้วยนะครับ วันนี้
วัดอะไรนะถ้ำคูหาสวรรค์
วัดถ้ำคูหาสวรรค์ก็จะมีคลองที่ใหญ่
อ๋อค่ะ
แล้วก็เราจะเจอแผงลอตเตอรี่เยอะมาก
นี่นะเป็นภูเป็นหินนะครับ
พอยิงไกลวัดเนี่ย
อ่าอยู่ในวัดเลยค่ะ
ไว้นะ ใจแข็งไว้ครับ
แล้วก็จะมองลงไปก็เห็นแม่น้ำสองสี
เป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ อยู่ข้างล่าง
แม่น้ำสองสี
อ๋อเห็นแม่น้ำสองสีเลยเหรอคะ
ค่ะเราจะมองลงไปเห็น เป็นภาพวิว
ขวามือเราก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ
ดีนะมัน จะ
โรงพยาบาลโขงเจียมนะครับข้างหน้า
มา เทพแบบดียางนะ
อันนี้ขวามือใกล้ๆนี่ก็เป็นหน่วยป้องกันพิทักษ์รักษาป่านะครับ
ธรรมะจัดสรร เนี่ย
นี่นะครับ วัดอยู่ซ้ายมือเห็นคลอง
เนี่ยคลองคลองใหญ่ที่เราเห็นข้างหน้านี่ค่ะ
คลองใหญ่นะครับ
อ๋อค่ะ
ซ้ายมือ ถ้ามีคนสีสีก็จะมองไป
พี่ยุ จ๋า พี่ยุให้ลอตเตอรี่หนูแล้วเหรอ ให้ลอตเตอรี่ แต่ไม่รู้อ่ะ
เมื่อวานนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ที่ วัดนะครับ
สงสัยกุ้งจะได้รับ ทัวร์ใหญ่จากกรุงเทพอีกแล้วเพราะลอตเตอรี่เยอะ
เออเนาะ
เจอยัง
ไม่เจอ
แต่จะได้มาฉลองกัน
สงสัยวันนี้
นี่
ยกใหญ่
ไม่ได้กลับ
เป็นวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ วัดของหลวงพ่อหลวงปู่คำคณิงนะครับผม
วัดคูหาสวรรค์วัดถ้ำคูหาสวรรค์ค่ะเนี่ย
ที่ร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับที่
นักท่องเที่ยวมาเยอะนะเขาขึ้นไปชมวิวข้างบนนะ
เอาไว้อยู่ในโรง
อ๋อ
ค่ะ
แก้วนะครับ
เหรอ ของใหญ่
อันนี้ก็เป็น
ขวามือ
มาแล้วก็ต้องถ่ายภาพ
ขายด้วย
นี่เป็นอุโบสถใหม่นะครับ ขาวนะครับสวยนะครับ
ตาสอดใสอะของกิน ของกินแบบ บ้าน
อืมต้องถ่ายไกลๆจะได้ไม่ถึงทำทั้ง
เดี๋ยวเราจะวนไปตรงนู้นนะครับ
นี่ไงไม่รู้ขายอะไรเนี่ยเออซาลาเปาเว้ย ไม่ใหญ่
โกรธให้ร้านยายอะบอก นี่ซาลาเปา กล้วยไม้กล้วยไม้ใหญ่
ไหน เขาโพสต์ไม่เป็นเนาะ
ดอกสาระ
บอก
อยู่ไอ้ ภูพร้าวนี่เป็นหน่วยใหญ่ๆเนี่ยนี่นี่เป็นดอก
นี่อะไรป้าปิ้งปลา
ต้นสาระ
<laughs> โกรธให้ปิ้งปลาเลยใช่ไหม
ไม่เรียกปลาปิ้งเหรอ
ปิ้งปลา ปลาปิ้งก็ได้
ไปหาซื้อถั่วกินเหรอ
ปลาปิ้ง ปิ้งทอดเลย
เออถั่วต้ม
นี่ก็จะเป็น พระธาตุนะครับแล้วก็เป็น
ถั่วต้มกระจับต้มอะไรอย่างเงี้ยกินแบบ
คลองใหญ่นะครับ
บ้านๆเนี่ย
เที่ยวเยอะ
แต่คือก็มีคนขอกิน อ๋อแล้วครูเต้ตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่กล้วยไม้บนจอย กล้วยไม้แน่ๆนะ
รอสักครู่นะ
กล้วยไม้เป็นต้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวลงไปดูจะเห็นไหมดอกเหลือง เสือพญาเสือโคร่งเหรอ กล้วยอะไร
กล้วยไม้ที่ใหญ่
ชาร์จแบตไปได้
อ๋อนี่เรามีเบรกแตก
ขายเครื่อง แจกขนมเยอะแยะ อ่าป้าไม่เป็นไรป้าตัวป้าหนู
ก็วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา ล่วงมาแค่แค่ วันสองวันนะครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวนี่ก็ยัง เยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็ เป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับวัดนี้นะครับผม เป็นคล้ายๆน่าจะเป็นวัดประจำจังหวัดได้แล้วนะครับผมที่นี่ เพราะว่าขึ้นชื่อนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น เจดีย์ใหม่นะครับ พระธาตุ แล้วก็ข้างหลังน่าจะเป็น อุโบสถเก่านะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น ที่บรรจุ อัฐินะครับ
อยู่ที่อุบลป่ะครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะถามเส้นทางหน่อยครับไม่เป็นไร
ครับว่าไงครับพี่ได้ครับ
อ๋อพอดีผมจะไป ไปผาแต้มไปสามพัน
ผาแต้มลงไปนี้เลี้ยวซ้าย
มันมันมันจุดท่องเที่ยวมันขึ้นไปได้หมดไหมครับรถขึ้นได้หมดไหม
ขึ้นได้หมดครับผาแต้ม
ชนะใดอะไรขึ้นได้หมด
ใช่ครับ
อ๋อ
ชนะใดไม่แนะนำให้ขึ้นเพราะว่า เราไม่ได้ไปกางเต็นท์ และเราไม่ได้ไปดูอาทิตย์ขึ้นลง
เขาเขาจะไปดูไปดูไปดูผาดูอะไรเงี้ยครับ
ผาไม่ไม่มีอะไรนะตรงนั้น
อ๋อ
ก็แค่เป็นจุดกางเต็นท์แล้วเราต้องเดินเดินเข้าไปให้นักท่องเที่ยวเดินไปอีก มันไกล
ไกลไกลไหมครับพี่ที่เขาไปดูดูภาพภาพวาด
ไกลครับ ถ้าพระบาทผาแต้มลงไปนี้เลี้ยวซ้ายแล้วถึงแยกห้วยไผ่เลี้ยวขวา
แต่แต่ชนะใดนี่เขาไม่แนะนำให้ไปใช่ไหมครับ
ไม่ครับเพราะตอนนี้ก็ก็เป็นถนนสองเลนขึ้นใหม่ แคบ แต่ถ้าเราไปกางเต็นท์นั่นได้แนะนำ กางเต็นท์แล้วก็ตอนตื่นเช้าตีสี่ตีห้าแล้วก็ค่อยเดินไปถ่ายรูปไปอะไรพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ถ้าไปตอนนี้มันไม่มีอะไรมันมีแต่ผา
อ๋อ
แต่แนะนำตอนนี้คือเป็นผาแต้มผาชันหาดหงหาดสลึงแล้วก็สามพันโบกทางผ่านที่จะไปเขมราฐได้ทุกหาด แล้วก็แวะน้ำตกสร้อยสวรรค์ แล้วก็เสาเฉลียง
ไป ไปสามสามพันโบกนี่ต้อง ต้องเอาเรือออกไปใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับ
หรือว่า
มันมีให้เลือกสองช้อยระหว่างให้ผู้โดยสารเดินไปชมเอง
ครับ
กับตรงที่ว่าผู้โดยสารจะไปชมหาดข้างข้างหน้าแล้วก็วนดู หินหินใหญ่ด้านด้านหน้าน้ำโขงนะครับ
ตรง ตรงหาดสลึงใช่ไหมครับพี่
ครับ
อ่ะ
หาดสลึงหาดหงส์ได้หมดครับ
จะเป็นทิวยาวไปเลยคือผมไม่เคยมาครับ
ใช่ครับ ได้เลย
เพิ่งเคยมา
เดี๋ยวผมก็ไปนี่ผมลงนี่ผมก็ไปผาแต้ม เดี๋ยวตามตามกันไปก็ได้
แต่ว่าที่ ชนะใดนี่ไม่น่าไปใช่ไหมครับ
<laughs> ในมันต้องไปตรงตอนเช้าน่ะเช้ามืดน่ะ เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ลูกค้าเขาวอนนะครับผมก็เลยถามว่าเอ๊ะรถมันจะขึ้น
ขึ้นได้ครับปกติเกียร์สาม ขึ้นได้ มันไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ ถ้าเป็นภูทับเบิกนะใช่ <laughs> ที่นี่มันมันนิดเดียวเองพี่อุบลครับผม ครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับพี่ครับ ก็ มีเป็นคลองใหญ่นะครับ ที่พี่สมาชิกรถตู้นะครับมาสอบถามทางนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ ลูกค้าก่อนนะครับตอนนี้ อันนี้ไลฟ์สดลง YouTube ด้วยนะนี่ <laughs> อามองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมวันนี้ เป็นบรรยากาศที่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ